โอเค โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผม Tabm studio เช่นเคย ก็วันนี้เราอยู่กับ Roblox map ที่มีชื่อว่า fnaf coop นะครับ ก็เอ่อวันนี้เรามาเล่นกับเพื่อนประมาณอีกสามคน ก็เอ่อมีเอ่อตังโอ๊ตและก็ผา โอเค ก็คำเตือนก็คลิปนี้เอ่ออาจจะมีคำหยาบเยอะนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วย โอเค กดเริ่มเลยไหม
เออมาเลย
อืมก็
เริ่มเลย
โอเค เดี๋ยวกูพูดอีกอันนึงก็เลย ก็ก่อนที่เข้าไปรับชมกันช่วยช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยครับ ก็ไปเริ่มกันเลย ไป อ่ะ
เฮีย
waiting for server
สัตว์ แค่หน้าปกกูก็กลัวขนตุ่นลูกอะ
ไหนบอกแล้ว จริงนี่
Co-op lobby fnaf co-op lobby
ของจริงของ คำเตือน
เป็นการเปิดคลิปที่โคตรโอนเลย
เกมนี้มีเสียงที่ดัง
ว่า
และไฟฉายและ jump scare ไม่เหมาะกับคนมีโรคหัวใจหรืออ่อนไหวกับไฟนี่คำเตือน
อืม
ไอ้
ถ้าเล่นเกมนี้ต้องเหี้ยอวตารกู
ทำไมหัวเล็กกันวะ
ซื้อของมาเล่นยังไงอ่ะ
โอ้โหปญปัญหาก็คือแบบไอเพลง มันกูกลัวว่ามันจะมีเพลงนี่ดิ
ก็เดี๋ยวค่อยปิด
มีหรอก
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเป็นบางช่วงก็แล้วกัน
ใส่เพลงของ มาไหนเลือกเลย FNAF ไหน
โอ้หน้าจอกูยังดำอยู่เลย เป็นหน้าจอดำอยู่เลย
เวนเมนฮันนี่คืออะไร
เนาะเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอา FNAF สอง FNAF สองวิธีเล่นก็คือเอ่ออะไรนะ เอ่อ FNAF สอง
อธิบายอธิบายเละวิธีเล่นให้คนดู
กด กดกด spacebar ใส่หน้ากาก อ่า แล้วก็เออมันจะมีคลิกไฟฉายอ่ะ เออ มันจะเป็นไฟฉายตรงกลางซ้ายขวา เป็นท่ออ่ะ
อะไรนะไม่เข้าใจ
มาดูแนวไง
เออมันจะไม่มีประตูอ่ะ เอาง่ายๆ มันจะต้องใส่หน้ากากตอนผีมา
อืมเออแค่นั้นแหละ
อืม ใช่
วิธี
ถ้าอยู่ห้องไฟกระพริบก็ใส่หน้ากาก
ใช่
เอ้ย เออ ใช่ใช่
ไม่ดีแล้ว
ก็เออวันนี้เราจะมาเล่น FNAF สองกันนะ ก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกคนดูแป๊บนึง ก็วันนี้เราจะมาเล่น FNAF สองกัน ก็คลิปนี้เป็นแค่คลิปพิเศษเฉยๆ ไม่มีอะไรมาก มา บอกแค่นี้แหละ ฮัลโหล
เริ่ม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 
ฮัลโหล โอ้
เอโอเอเอ็กกูลืมไอ้กิดไอ้กิด
ขึ้นหน้าจอ ฮะ
กูลืมฟัง
ไม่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 มีอะไรมาก กูแค่พูดกับคนดูเฉยๆ ไม่มีอะไร
มาเริ่มเลยเริ่มเลย
แค่เป็นคลิปพิเศษเฉย
เออ
ไอ้พี่
ไปดีละ
ไอ้กากิดเอ้ย
ๆอ่ะ
เริ่มดี
แป๊บแป๊บ
เออ
เออ
กด กดเริ่มมันเริ่มแล้วใช่ไหมมัน
teleport เป็นไง
teleport แล้วใช่ไหม
เอ
มันเริ่ม
โอเค
ไอ้ดีเต้า
เองแล้วแหละ
แป๊บแป๊บนึง
ทำไมหัวเอ็กเออทำไมหัวหัวมันเล็กอย่างนี้
อืม
โอ้โหมันมันเล็ก
ก็ ฮะ อะไรวะ ก็นั่นแหละ เป็น เป็น เป็นคลิป เอ่อ พิเศษเฉยๆ อ่ะ ก็น่าจะมีที่นี่แหละ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ เออเราเข้าแมปเลยก็แล้วกัน อืม โอเคโอเค
ไอ้กิจกูต้องหมุนกล่องเพลงไหม
เราก็ตัดมาตรงช่วงนี้เลย หมุนหมุนหมุน โอเค เราตัดมาตอนช่วงนี้เลย พอดีว่า เออเพื่อนเข้าไปในห้องนี้ก่อน เกมมันก็เลยเริ่ม สักพักหนึ่งก็นั่นแหละ ไม่มีอะไรมาก โอเค แค่อธิบายเรื่องอะไรนิดหน่อย โอเคต่อเลย
เฮียดูชิก้ากูถือแพนเค้กตาแดงๆตากล่ำเลย
เอ้ยเอ้ย
ดี ดีนะไม่เหมือนใน trailer อะที่มันอะไรนะเฟตตี้ตาแดงอะรับไม่ได้
เออ
อันนี้อันนี้ยังตาปกตินะ
เชี่ย
ยังไม่เข้าขั้นเมายาเลย
โอ้โหอัดคลิปทีไรมันแหลกทุกทีเลย
แล้วไอ้
อันนี้ปรับกราฟิกหนึ่งนะ
อีบิทโน
ทำไมภาพมันมันเบลอๆหรือมันเป็นอย่างนี้เหรอ
มันมันเป็นงี้อยู่แล้ว
มาก็มึงปรับกราฟิกสูงเกินไป
เดี๋ยว โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตมึงไขกล่องดนตรีด้วย
มันได้ได้เดี๋ยวไฟให้ตลอดเลย
เออ ดูปั๊บเป็ด
มึง
เฮ้ยเดี๋ยวดูบอลลอนบอยให้
บอลลูนบอยไม่มาคืนนี้
ดูทำไม
อ้าวเหรอขอโทษก็มีแค่พวกสามตัวนี้นะใช่ไหมที่มา
เออวันนี้ไม่มาคืนนี้ มีมีแค่ทอยอ่ะ
อ๋อพลอยละอะเฮ้ยบันนี่หายบันนี่มันเดินไปแล้ว
แล้วก็พับเพจด้วย
มันมันจับเบสเดินไปแล้ว เฮียบันนี่จะดีดเบสเตเนวเตเนวเตเน
มาฝั่งขวาแน่นอน
ไอ้ว่าตัว
วแน่เลย
ว่าตัวมึงโคตรกวนตีนเลยอ่ะ
เออหัวไข่ยังไง
ทำไมกล้องมันลายๆวะหรือคิดไปเอง
เป็นไรเป็นไรแล้ว
มันมันก็ลายอยู่แล้วเนอะ เออ
อ๋อแล้วบันนี่อยู่ไหน
กล้องไกลเฉยๆแค่นั้น
โอเค
เดี๋ยวมันก็มา
เดี๋ยว
มุดท่อไหม
เรา
มุดท่อ
นี่ไงมันอยู่กล้องเจ็ดมันเดินเข้ามาตรงกลางแล้วมันเดินเข้ามากล้องกลางแล้ว
มุดท่อ
นี่ไง
นั่นไง
อินมีอินมี
เปิดไฟฉายดูดิ
มันมันมันมาทางซ้าย
นี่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 
มันเข้าทางซ้ายเฮ้ยเดี๋ยวโอ๊ตปั่นกล่องดนตรีโอ๊ต
เฮ้ยมันเตือน
โอ๊ตโอ๊ต
โอ๊ต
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 กดค้างกดกล่องดนตรีค้าง
เราจะไปกันอยู่โอ๊ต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 เรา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 จะไปกันหมดโอ๊ตโอ๊ต
ไอโอ๊ต
อยู่กล้องไหน
มันสีแดงแล้วโอ๊ต
โอ๊ต
โอ๊ตมันสีแดง
เฮ้ยเดี๋ยวออกออกกล้องออกกล้องเดี๋ยวกูกดให้
กดอยู่กูกดอยู่
หลอน
โอเคกดค้าง เออเชี่ยเกือบแล้ว
อุ้ยเกือบเกือบ
<laughs> เออหวาดเสียวชิบหาย
เกือบอะ
กูก็
เลย
เอ๊ะ
ว่าอยู่ทำไมมันขึ้นเครื่องหมายตกใจ
ไม่ไม่คือบันนี่มันมาตรงกลางไงบันนี่มาตรงกลางเมื่อกี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงบอก
ชิกชิก้าชิก้าหายชิกชิกชิก้าหายชิก้าหาย
เดี๋ยวมึงยอมเลยไง
นี่เลย
อ่า
ไม่ไม่ต้องไปสนใจพวกนั้น
ชิก้าอยู่กล้องชิก้าอยู่กล้องเจ็ด
เอ้ยคุณรำคาญอินมีอินมีเหรอ
โอ๊ตโอ๊ต มึงมึงคอยแคมป์มึงคอยแคมป์ไว้เลยมึงคอยแคมป์ไว้ตรงกล้องพับเพจไว้เลยเพราะเดี๋ยวยังไงไส้พวกนั้นมันก็เข้ามาในในในท่ออยู่แล้วไม่ต้องไปสนใจไอ้
มึงเออมึงไม่ต้องดูหรอกเฮียไม่ต้องสนใจเลย
แคมป์
สนใจ
มันจะไม่มา
ไว้ตรงห้อง
แค่พับเป็ดอะ
ตรงกลางเหรอ
เที่ยกูเปิดไฟเล่นโคตรเหี้ยเลย
มันมีตรงกลางอยู่
มันอยู่มันอยู่มันอยู่ขวามันอยู่ขวา ชิก้าอยู่ตรงห้องห้องน้ำแถวห้องน้ำตรงของทางเดินแล้วก็ไอ้
แต่
บันนี่อยู่ขวา
โอ๊ตดูพับเป็ดดิโอ๊ต
ดูอยู่ดูอยู่
อืมขายขายกล่องพับเพจเอาไว้ขายขายให้มันเต็มเอาไว้ตลอดเวลาเลยเดี๋ยว
สามโมงละ
พระเพจมันจะบ้ามันเลยปะ
พวกกูดูไว้ warp มาเลยไม่รู้ว่ามัน warp มาเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะจำไม่ได้
อืม ไม่ไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยคิดจะเจอด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรว่ามันมุดท่อได้เนี่ยยังงงอยู่เลย
มันเป็นอมองอัสที่
ชิก้ามาละชิก้ามาละชิก้ามาตรงกลางละ
มูกุส ปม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 
เฮ้ยไอไอตัง
ดึง ดึง
ตึกตึง
ดึง
มันเห็นเราไหม
ผีนมาผีน
ดึ
ผีน
งเดี๋ยวเข้ามาฝั่งขวาละ
แม่งแม่งเกือบร้องเต็มแล้วไอ้เหี้ยแม่งเพลงเพลงติดลิขสิทธิ์เหี้ยแม่งเกือบร้องเต็มแล้ว
ถ้ามันเดินออกมามันจะเป็นอะไรวะ
ฮะ
ตาย
เออตาย
ก็โดนมันมันเชือดไง
แล้วอันนี้ทำไง
ไฟไม่เปิดค้างไม่ได้เหรอวะเก็บ
เฮ้ยทำไมชิก้าชิก้ามันอยู่ข้างขวาวะ
ชิคก้อย มันเดินวนเฉยๆมันกวน
เนี่ยเออ
มันเข้า
ขี้
ตีนนี่
ท่อมันเข้าท่อมันเข้าท่อ
ขี้ก้อย บอนนี่เหรอ
เนอะได้ยินเสียงเหมือนมุดท่อ
อ้าวอ้าว
เออเพิ่มเสียง
หูฟังดี โอ๊ตโอ๊ต
ไฟ
แล้วถ้ามันถ้ามันเข้า
เสียงเหี้ยอะไรออก
กล้องกล้องพับเพจกล้องพับเพจโอ๊ต
ท่อทำไง ถ้า ถ้ามันเข้าท่อทำไง
ใส่หน้ากากเอาไว้เดี๋ยวตอนมันออกมาเดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวมันออกมาก็ใส่หน้ากากเออออกมาให้ใส่หน้ากาก
เออ
มันก็หรือมันไม่รู้
แล้วใส่กันเลยได้ไหมแล้วใส่กันเลยได้ไหม
โอ๊ต
ใส่ก่อนก็ได้แค่ทำอะไรไม่ได้เฉยไม่จำเป็นหรอก
เออ โอ๊ตโอ๊ตใส่โอ้ทอยเฟดดี้มาแล้วมันจะมาตรงประตูตรงกลางอ่ะใส่หน้ากากเหมือนเดิมเออกู
ทำไงถ้ามาตรงกลางทำไง
มันมาแล้วเหรอ
ก็เดี๋ยวมัน
มันมาแล้วเหรอ
ใส่หน้ากาก
เนี่ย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 มันเดินมาเนี่ย
เนี่ยมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
คือมันเดินตุ้มเตี้ยมเลยมันเดินตุ้มเตี้ยมเลย
เดี๋ยว
กูใส่เลยไหมกูใส่เลยไหม
เดี๋ยวเพิ่งใส่
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ใส่
มันมันจะเดินมาเฝ้าเราเฉยๆสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้ามาเดี๋ยวมันก็จะมีเสียงเฮี้ยลงมา อืม ตึงตึงตึง
โอ๊ตมึงปั่นกล่องดนตรียัง เอ้ยใส่หน้ากากออกก็แล้วใส่หน้ากาก
ใส่ใส่ใส่หน้ากากใส่หน้ากาก
ไอ้ spacebar โอ๊ต
กูกดไม่ทันไอ้เหี้ยมันมันกด
อ้าวโอ้ยมีโอนไปตาย
มี jump scare ปะ
มีแหละ
ปล่อยเลยได้ปะ
อ่ะไปออกมันออกมันออกไปแล้ว
เหลืออยู่สองตัวเนี่ย
โอ
มันจะกลับไปยืนที่เดิมไหมเฮ้ยมุดท่อ
้
โอ้ใช้บันนี่ใช้บันนี่ไอ้บัน
มาแล้วสักหน่อยมุดท่อมา มุดมุดท่อ
โอ๊ต
นี่เออ
โอ๊ตปั่นกล่องมาเดี๋ยวเน็ตเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวพวกกูดูไว้เอง
เรามุดท่อมา
ปั่นกล่องให้พาเบตเอาไว้
แล้วกูต้องใส่ใส่หมวกไหม หมามันมามันมามันมา
ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม
ใส่หมวกไหม
กูว่าฝั่งเนี้ยเออนั่นไงกูว่าแล้ว
อย่าเพิ่งใส่ ชิก้ามา
ต้องใส่หมวกไหม
กูสองฝั่งเลยอย่างเหี้ย
ต้องใส่หมวกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงคอยดูเอาไว้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันออกมารอมันออกมา
เดี๋ยว
เอ้ยบอกออกมาบอกเลย
ไอ้เหี้ยกูมึงปั่นมึงปั่นกัน
เออกูปั่นเองเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงดูไว้เลยกูกูกูเร็วอยู่
ปั่นอยู่ไม่ต้อง เออเฟดดี้มันกลับไปไหนแล้วมันหายไปไหนแล้วเฟดดี้
ปั่น มันมันมันน่าจะกลับไปที่เดิมของมันแล้ว
มันกลับไปที่อะไรกูไม่เห็นมันกลับเลย
อะไรวะ
ได้พวกตัวโหดมันจะออกมาเมื่อไหร่
หลังๆคือหลังๆ
วัน คืนอื่น
ไอ้เหี้ยมันอยู่ท่อสองคนเลย
เออโอ๊ตโอ๊ตปั่นปั่น
เออ
คอยปั่นไว้
ปั่นเยอะ ออกมันเต็มตลอด
ไม่ต้องเปิดตรงกลาง บางทีมันก็ควรเปิดค้างไว้บ้างนะ แบบควรปิดปากไว้บ้าง
อะไรวะ
Music box
โอ๊ย
คืออะไร
ไป
คิดคืออะไรวะคิด
กูไม่รู้แต่กูอาจจะต้องเดินไปดู
คิดหายละ แล้วเฟดดี้มา
พวกมึง
เฮ้ยมันมาคันมาคัน
ใส่ใส่หน้ากากไว้กันเลย
ใส่เลย
โอ้ยโยโยโย
เดี๋ยวไปดีก็มา
เหมือนมันจะหมุนเร็วขึ้นนะ
ไปดีก็มาเลย
เมื่อไหร่มันจะไป
มันมีปัญหาหรือเปล่า
ไปดีจองอ่ะ
สั่นด้วย
เฮียออกมาสอง
มีตังค์ทำไมหน้าเหมือนมึงจะเลยวะ
โก โกก็
เฮ้ยมันเข้ามาละ
ไม่หายแล้ว
กลัว
ว่ารำคาญเสียงเฮียเนี่ยนะ เนี่ยอ๋อฟิกแล้วโอ๊ตมึงหมุนต่อเลยโอ๊ต
อ่ะ
ไอ้กิจมาฟิกให้เหรอ
เอ้ยโอ๊ต
เออเ
เฮ้ย
ปั่นกล่องมิลวนิด
ฮ้ยไม่ต้องโอ้เฮ้ยมันเหลืองแล้วโอ๊ตมันเหลืองแล้ว โอ๊ตมึงออกมาก่อนดิโอ๊ต
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าว
ก็แม่งไอ้เหี้ยเฟดดี้แม่งมาพอดีแล้วกูก็ต้องหมุนน่ะจะหมด ไอ้เหี้ยแต่กูหมุนให้ละไอ้เหี้ย
นะ
อืม
เฟดดี้แม่งมาพอดีแล้วกูก็ต้องหมุนให้พวกมึง
ไม่เป็นไรโอ๊ตมึงเป็นผู้เสียสละ
ไม่เป็นไรโอ๊ตไม่เป็นไรมึงถือเป็นผู้เสียสละ
ใช่มึงถือเป็นผู้เสียสละเว้ยเดี๋ยวกูปั่น
ไอชิก้ากำลังเดินกลับไป
เดี๋ยวกูรับช่วงต่อแทน
เฮ้ยแล้วไอ้พวกเอเนมาเอ animatronic นี่มันจะออกมาเมื่อไหร่
เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยมันมันมันคลายมันหน้านี่ไงนะ
ฮะ
animatronic ไง
เฮ้ยเฮ้ยใส่ใส่
ไม่หมายถึงว่าไอ้พวกที่มันพังมันจะออกมาเมื่อไหร่
บราวน์
เออคืนอื่นไม่ใช่คืนนี้แน่นอน
โอเค อ๋อเช้าแล้ว
เฮ้ย
เย
อืม
อ๋อมันเดินออกทีอะไรวะมันกลับบ้านกลับ
้
เดี๋ยว
บ้านกลับบ้าน
หาคนรู้ไหน
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเนี้ยไล่ตามมาเลย
เนี่ยแล้วมึงไปดูเลยเดี๋ยวเฟรดดี้มันหายอ่ะ
ติ๊ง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 
เต้นเหนอเต้นเหนอเต้นเหนอ
ติ๊งติ๊งติ๊งเนี่ยเนี่ยอยากได้ยินเสียงเท้ามันมากเลยติ๊ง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 เนี่ย
พาพาพาดูซอยดิพามันซอย
เดินอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ยเฟรดดี้
เดินดูเดี๋ยว
ผา
หนีไปเล่น
เฟรดดี้หาย
ดูได้ไง
ตู้เกมเนี่ย
เอาเฟเฟรดดี้
ผาดูได้ไง
ก็ตอนนั้นกูเล่นกับไอ้กิจอ่ะ
หายไปไหน
เนี่ยเฟรดดี้หนีไปเล่นตู้
เจอกูเหรอ
เมื่อวาน
เกมอ่ะเนี่ย
อันนี้ไงเฟรดดี้กลับมาแล้ว
เนี่ยมันมันแอบไปเล่นตู้เกมนี่อ่ะ
อืมเฟรดดี้ติดเกม
เฟรดดี้เฟรดดี้พังอ่ะเออ
อืมเฟรดดี้ติดเกม
เอาเฟรดดี้พังหายเหรอ
ไม่ใช่ใช่หาย
เออมันหายตัวเลย
หายก็เฮีย
แอบไปเล่นตู้เกมเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
เออไอตังไอตังมาดูนี่ดิเนี่ยตอนที่เล่นกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิดูดิไอตังไอตังมึงไปดูนี่ดิดูดูหน้าดิ
แล้วกูจะเกิดใหม่ได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า
อืม
เจ๊หน้าหน้าโคตรเหมือนหมาเลย
เอา
แล้ว
ได้ตาขาว
แล้วกูจะเกิดใหม่ได้ไง
หมาตาขาว
เฮ้ยผา
เออไม่ได้จบเกมอย่างเดียว
กูอยากเล่นละกูท้อกูไม่อยากเล่นละ
อืม
เดี๋ยวกูไปทำงานบ้าน
ก็ก็ก็เป็น อี พี พิเศษดี
อืม
ไปนะ
ไปเลย
ไปเลยเข้าห้องขาวเลย
โอเค
เอานี่ไงกูกลับมาแล้วเหรอ
อืมกลับมาแล้วแต่มึงไม่ได้ตังค์
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวกูกดงั้นเดี๋ยวกูปิดคลิปเลยนะ
เออ
เรามาเล่นกันเองเหรอ
ฮะ
ไม่
จะมาเล่นกันเองไหม
เออได้ได้ได้เดี๋ยวเล่นกันอีก
วันอื่นเหมือนกัน
ฮะ
อืมวันอื่นวันอื่นแต่อาจจะไม่ได้อัดคลิปอ่ะ
คนอื่น เออก็เล่นกันอีกอยากเล่นวะ
เออ
อืมโอเคโอเค
แต่ไม่ใช่ภาคนี้ภาคสองแม่งกระจอกไอ้เหี้ยต้องภาคสาม
พวก
อ่าโอเคได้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 โอเคงั้นเดี๋ยวเอ่อก็ผมคิดว่าคลิปนี้คงมีแค่นี้แหละครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
พวกเกมมากูไปละ
โอ้โหโคตรง่ายเลยนะ
สวัสดีครั บ
อืม ใช่ดิ